มันงำกันนี่แหล้วบ่ตัดเนาะครับ
ตัดโลด ดึงแล้วก็ตัดออก
ลกเลยเป็นหยัง
เอามาส่วนต้องใส่แพแดง
จนอยู่ม.1ล่ะ
คิดว่าในครูเอาให้
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะอยู่บ้านไซบุญเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้กะ แวะมาเฮือนในทงเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดยกะเห็นมันอันน้องลินแล้วกะผู้วงเพิ่นเนาะเลิกเฮียนมาแล้วกะเพิ่นมาลกหญ้าอีหยังซอยอ้ายพี่น้องเอ้ยเบื้องนี้ก็ยังบ่ทันลกเนาะมื้อนั้นกะลกทางล่างบ้านพี่น้องมันขึ้นลายเนาะฝนตกแล้วกะ โดยทางผู้วงก็มาซอยทางอ้ายเพิ่นมื้อนี้ อยู่ทางบ้านสายบุญพี่แหละเพิ่นมาหับเอาน้องเนาะเพราะว่าน้องๆเพิ่นเลิกโรงเรียนเด้เลิกตอน3 โมงนี่แหละเพิ่นก็ย่างมาถ่าเอื้อยเพิ่นอยู่พี่เพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็ไปค้นพื้นอีหยังซอยไม่เท่าเนาะพี่น้อง โดยเดี๋ยวกันโดยพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ก็บดๆเนาะ อ้าว น้องลินเพิ่น มันมืดเลย ทางนี้ก็แป้นไปแล้วเนาะ เพิ่นโลกตั้งแต่มื้ออันว่านนี่บ่จักพี่น้องทางนี้ มีแต่ต้นมักนัดอีหยังเนาะเต็มเลย เออโห ต้นมะม่วงอีหยังหลายแฮง เออ เนาะ โอน อ่ะสบายดีเด้อผู้วง
สบายดี
สบายดีน้องลิน
สบายดี
ว้าน้องลินเพิ่นซอยอ้ายพี่น้องมาแต่เฮียนเนาะยังใส่เกิบขาวอยู่เลย
คือบอกว่าเตือนก่อนเกิดขานะมันเพื่อนนะฮะ
อ่ะ สบายดีได้ทง
สบายดี
ว้าผู้เพิ่นไปหมุนทางทางพุ่นพี่น้องทางป่าผู้ เออทางนี้กันเนาะ
โพสต์ไว้ก่อนนั่น เกิดแพ้ยังเขาเนี่ย
บ่มีเกือบใส่ป่ะคะ มันก็เหยียบน้ำเลย เออต้นอันนี้ก็ตัดออกเนาะต้นมะม่วงนี่ น้องลินเพิ่นค้นทาง
ตัดงานที่
อืม
เอาไปนำได้ก็ได้น้องลิ้นไปแล้วแกะออกมา
<laughs> แปลนไปเลยได้ทางนี้เนาะแปลนเป็นลายเติบเลยเบิ่งขึ้น
ก็ยังมีหาอยู่
แบบมันขึ้น มีแต่ทางหน้าบ้านและบัดนี้เนาะแล้วทางนี้ก็ จุ่มในแห้งหลายเขียวอยู่ มาโลกทางนี้นำ อันนี้เพิ่นบ่ได้โลกทิ่มบ่
บอก
จงไว้กิน เอาไว้กินก็ได้ใส่แจวผักหอม สิเมื่อจักโมงนี่
โอ้จังหน่อยก็เมื่อแหละ
อืม เมื่อค่ำแล้วก็ย่านแน่เนาะ มีตาแล้วว่ารถนะ
นี่
<laughs> <laughs> ยิ้ม อ้าพี่น้องสะออนแต่มังหุงเพิ่นนี่แหละมากันเนาะมังหุงดกๆนี่
ไปปิดเมื่อตำหน่อยบักใหญ่วาน
เบิดบ่
ยังบ่ได้ตำสั่นนะ
<laughs> ยังบ่ได้ตาม ส่วนหลายก็สิกินแกงหน่อไม้หั้นแหละ น้องลิน น้องไปใส่แล้วน้องเจ้า
มันไปหลินแหละ
ไปมาพี่ก็มีหมูเจอหมูไปนำหมูนี่เนาะ
เอิ้นก็บ่มาเจอหมู่แล้วก็ได้
ไอ้ธงเพิ่นตัดอันนั้น <laughs> คือจับเป็นตาย้าน <laughs> สิตัดไปเลย เออขาวคักเนาะเบิ่งนะ เพิ่นเอาแนวตัดหญ้าพี่น้องมีแนวตัดหญ้าแล้วก็เอา <laughs> เฮ็ดคือแท้
อิหยังเนี่ย
ขาดมาโอ้
ต้นมังหุงนี่อย่าเฮ็ดซะตัดเอาไว้ซะบ่ตัดก็อย่า
มันขด แต่มันขดมันหลี
มันตัดก็ได้แล้วเฮามีหลายเนาะซะ
มันงำกันนี่แหล้วบ่ตัดเนาะครับ
ตัดโลด ดึงแล้วก็ตัดออก
ลกเลยเป็นหยัง
มันก็หลายต้นแหละอันนี้มันต้นน้อยเนาะมันเกะกะหลาย ต้นบางนาดนี่ป้าไว้กินหมากบ่
มันงำกัน
เพิ่นอันตอนใบหมักอันนี้เพิ่นหมักม่วงเพิ่น เก็บใส่รถน้องลีนคำเลย แล้วก็เอาไปถอก
แต่ม่วงมันออกหลายนะงาม
มันหลายโพดแล้วก็เลยตัดออกเนาะ
งามออกหลายตัดออกนะ ไม่สั้นโพกนะจ๊ะ
<laughs> นั่นๆ
นะจ๊ะ
คือเนาะ นี่นะตัดแล้วสบายแล้วบัดนี้บ่ได้เอาผ้า
ค่ะอันยังได้ใช้อยู่เลย
ใหญ่หลายมันก็ตัดบ่ได้เนาะ
ตัด ตัด
แปลนหูแปลนตาแล้วบัดนี้มีแต่ทางหน้าพู้นแหละ มือได้โลกทางหน้านะ <laughs> มืออื่นบ่
เอาแหละ
ทางนี้ก็จูดนั่นแหละพี่น้องกองบักใหญ่
คอยเฮ็ดไปนี่แหละ
เฮ็ด
เอา
มา
น้องลินเพิ่นก็ค้นซอยเนาะน้องลิน
จะเพิ่ง เมื่อยเลยนี่นางเนี่ยแม่
อู้จ้านะ
<laughs> น้องลิน
อ่ะ อย่าเพิ่ง
ได้ยังกินลินอยู่โรงเรียนนั่นล่ะ
กินข้าวกับลูกชิ้น
เออ
ลูกชิ้นกินบ่
ไม่ถ้าได้ลูกศิษย์อยู่โรงเรียน
ไม่2,000
พอซื้อแล้วซะเนาะ อยู่อันน่ะนอกผู้ใหม่ละ5,000 พู้
มือละ 20,000 นี่กับน้องปันกันผู้ละจักไม้ค่ะ
อิ่มนะฮะ
บ่
20,000ที่สร้างเฮากะ
เขาขายก็ขายตามเด็กน้อยนั่นแหล้วพอมีเงินนะ
เสียขาแพแดง 2,000
เสียคู่มือบ่ค่ะแพแดง
เสีย
ตามเด็กน้อยเขาบ่มี
เออแบบว่าเพิ่นขึ้นอันนั้นแหละเนาะเพิ่นกลายป .5
ไปซื้อผ้าแดงให้มันแล้วซะอัน บ่แพงดอกประมาณ10-20,000นี่แหละแพแดงนะ
บ่ฮอดซ้ำข้อยว่า
คันบ่มีมันก็ได้เสียค่าแพแดงตลอดไปคู่มือเสียคู่มือเฮ้ยเพิ่นว่าเสียคู่มือเนาะ
เสียทุกมื้อบ่ มีแต่ซื้อเอาหั้นแหละลินเอ้ย
แล้วเอ้ยซื้อให้เด้อสมมุติว่าไปตลาด
เพิ่นขึ้นม.1 แล้วพี่น้องใหญ่เป็นสาวแล้วนี่
มีเงิน
เยาวชนต้องใส่แพแดง
<laughs> จนอยู่ม.1ล่ะ
คิดว่าในครูเอาให้เลย
เพิ่นได้จ่ายทุกมื้อมื้อละ3,000เนาะ
นี่คือก็ซื้อให้แต่ตอนนั้นแล้วอ่ะ
2,000 น่ะ
ซื้อให้ตอนแรก
ให้เงิน ตั้งแต่ห้องป .5 ไปแล้ว
โบใส่ถืออันนี้เป็นตัด 5,000มันใส่โบนะอันนี้เป็น6,000
อืม
รักษาดีๆเด้อสบู่นะ
เด้ <laughs>
เป็นตัดเนาะจ้ะ
เพิ่นเอาตัด
สาเพแดงโบหมัดผม
แป้งไงแป้นหลายเติบแล้วบัดนี้
เจออีก
บัวหมัดผม
เด้โบหมัดผมเด้
โบอันแดงโบเขียว
สีฟ้านะ
แต่เพิ่นเอิ้นว่าแพแดงหั่นแหละว่าโบก็ได้
โอ้
เพแดงกับนี่
แพ้แดงกับแพ้แดงเลย
หมัด
คนละอันเนาะ
เพแดงกับหมัดเซนพ่อเสือเด้
เออ อันนี้เป็นโบมัดผมเนาะ
แม่น
มัดใส่ผม
แพ้แดงก็คือแพ้แดง
แพแดงน่ะมัดใส่คอเสื้อ เอาเพิ่นอยู่ปออันนี้ก็ใส่บ่
ป .1 เว้าเออป
ใส่ได้
มอเลย
.1 นะม.1 ม .1 ก็ใส่นั่นแหละ
เพิ่ นขึ้นมอแล้วเนาะแม่นละ ผู้ห้อยธงเพิ่นตัดเนาะป้าได้ก็ เก็บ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 
นี่เอ้ยแหละเอาแถมอันนี้ให้เจ้า
แถมหยัง
ยังเลยเนี่ยนะ
เพิ่นแถมดินบอก ความหนักนี่ จังว่าแป้นแบบนี้แหล้วมันสิหมากง่ายบ่จักเนาะ แต่เก่ามันงำห่างมันเลยบ่หมาก
บ่ตัวอื่นบ่ได้งามก็บ่เห็นเป็นหมา
เลี้ยงอีบ่ปลานี่หรือบ่ได้เลี้ยง
ยังบ่ฮู้ยัง
อืม
หา
อีหยังอะนะโตหยังอะนะ บ่ตัวใหญ่
ปลาละแง่
ตาละย้านแท้
ปลาละแง่
ตัวใหญ่บ่
แง่
อืมเป็นอันนั้น
อีกหน่อยเขาจับมา
อ่างเพิ่นก็น้ำบ่อยู่พี่น้องถ้าสิเลี้ยงก็ต้องได้เบิ่งใหม่แล้ว
ทำแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ค่ำลงแล้วเนาะ
ต้องบ่ได้มือเฮือนอยู่แม่ว่าโอ้ไปไสเด้เนาะ
ไปทำงาน <laughs> ไปทำงานโอ
ไสเด้เนาะ
โอ้
ทำงานโอ
มาเวียกเนาะเพิ่นก็บ่ว่าดอกเมื่อค่ำก็ได้
มีแต่ถามชื่อว่าทำแล้วคือยังบ่มาเนาะ
อืม เพิ่นบ่ได้ไปหาหน่อไม้ดอกมันอยู่เฮือน
เท่านั้นแหละ
ดูแลน้ำสักมั้ง
เดี๋ยวเพิ่นทางทางนี้ก่อนเนาะ
เฮ้ยมันสิเบิดแล้ว
ให้ทงเพิ่นทางทางนี้ น้ำปักมือน้องลินกะ ใส่เกือบขาวพี่น้อง มาเบิ่งหญ้าทางนี้เนาะแห้งนี่คือสิจูดคักเมื่อยบ่
เหนื่อยอยู่
เพิ่นเฮ็ดอันตั้งแต่เช้าๆนี่พี่น้องจนมาฮอดตอนนี้ พาเฮ็ดเวียกโอ้ <laughs> บ่เลิก
ซอยกันนี่แล้ว
ว่า อันนี้เพิ่นก็ทางให้มันสะอาดเนาะเดี๋ยวมันก็สะอาดตาขึ้นกว่าเก่าเนาะ เพราะว่าถ้าเราจูดแล้วมันก็สิแป้นและอันนี้มันยังเป็นอยู่จูดบ่ได้ ถ้าฝนตกลงมาใส่อีกแห้งแล้ว แต่ว่าอย่าดอกเป็นดินเขาเอง ถ้าเอาไปทางนอกเพิ่นเป็นดินคนอื่นเนาะย้านเพิ่นเว้าใส่
เออแหละ
แห้งหก
เอาไปมุดแทนใช่ไหม
หญ้าลายเนาะ
เป็นไงยังเหลือหลังบ้านนะบัดนี้
<laughs> นั่งบ้าน
หน้าบ้านบ่พี่ หลังบ้านนี่ถูกกล้องโคโลอยู่
<laughs> ทั้งหน้าบ้านก็ยังเลยดิอย่าเผาใจเย็น ยังหลายอยู่ ได้ทาง
ตัดเอาก็ได้ที่
อย่าเข้าเมื่อยแน่นอน
ได้บ่ได้แล้วน้อยๆนึง
น้ำไปเริ่มเลย
ได้เพิ่นตัดเอาพี่น้อง ได้เล็กตัดเลยสบายแล้วบัดนี้
เด็กน้อยจะไปลิ้นหอดซะเลย
มาเอิ้นเมื่อกี้นี่ก็บ่มา
เพิ่นติดหมู่เพิ่น
คืออยู่ในโรงเรียนน่ะก็ไปหาหมู่แต่บ่ได้มาหาเอื้อย
ตัดหญ้าเนาะ
เลิกโรงเรียนแล้วไปหาหมู่ก่อนจะมาเลย
อันนี้จะเป็นต้นมักนัดพี่น้องเพิ่นปงมันกำลังปงขึ้น
เด็กน้อยเขาก็พวงลิ้นกันนี่นะเห็นไหม
เอ้าผ้าเหลือม
อ่า
ทำแบบเหลื่อมเลย คือว่าผ้าบ่ได้ดังเนาะ
ใส่เป็นน้ำไอ้ เดียวไปจ้ะ
<laughs>
เอาเขาไปไว้ก่อนตัวนี้
เช็ดเอาผ้าอะไรมานี่
เดี๋ยว เอาแต่งสิ่งดีๆก่อน
แต่งกิ่งก่อนดิ
แต่งกิ่ง
แต่งให้เป็นเจ้าหัวใจเลยทง
เพิ่นตัดเอา มังหุงนี่หน้านี่ เอาไปแกงใส่ไก่แซ่บเลย ถ้ามีไก่
เอามาดูไก่นะสิมือแกง
ให้แม่เพิ่นจับอ่ะ
มันจับบ่ได้ไก่
จับบ่ได้บ่ แมลงไปกินข้าวอยู่เฮือนแม่บ่ไอ้ธง ไปกินอยู่พุ่นมันไกลโพด
ไปก็ไปอันไปไวๆแบบประมาณ
ไปแต่เว้นนี้เนาะ
จักโมงอัน
ย่านและคำ
กินแล้วกินปะ
กินเด็กหน่อยกินปลาเลยเนาะหลายคนซ้ำ ผู้ใหญ่นะมันได้กิน <laughs> กินนำกัน
บางมื้อไอ้ธงเพิ่นก็บ่ได้ไปหั่นดิ บางเทื่อมื้อจงผัดเพิ่นผัดบ่ได้ไปซะ มันก็อันนั้น
หิวแล้วไปกันเนาะ หยาอันมาแบบหนาบ่เต็มใจบันได
โอ้กล้องจนพูน
กองบักใหญ่นะ เมื่อยบ่
บ่ไหม
บ่เมื่อย ดีแท้
บ่เมื่อยบ่เมื่อย
ทางหญ้าเนี่ยมันฮ้อนซื่อหั้นแหละ
ฮะ จะกินน้ำบ่
เอาน้ำในกระตุกนะบ่มีบ่ล่ะ
เด้น้ำในกระตุกนะ
บ่มี
เพิ่นทางหญ้าแต่เพิ่นนุ่งเสื้อแขนสั้นเพิ่นบ่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาบ่
เอามาแต่ว่าค่อยห่ออยู่กระตาโหลด
ถูกน้องลินกะ <laughs> เลิกเรียนมาเพิ่นก็นุ่งส่งอันนี้ทางในศิลป์เพิ่นพี่น้อง เกิบอันนี้เท่าไดน้องลิน
บ่ฮู้แม่แพงซื้อให้
แม่แซงเป็นคนซื้อมาให้ เกิบขาวเนาะกับรอง
บ่ได้ถามเราบ่
เป็นโบอันนี้กะโหตลาดเห็นเพิ่นขายอยู่เท่าใดบ่เคยถามเนาะ มันบ่ได้เปลี่ยนตลอดติอันนี้
ฮะบ่ได้เปลี่ยนดอก
ใส่ ใส่จนเก่าหมดแล้วเนาะ
มันบ่ได้อันนั่นดอก มันบ่ได้คือเกิบมันใส่เราก็ต้องได้ซัก
เกิบผัดมัน
อันนี้นะโดนๆซักเถื่อก็ได้
ขาด
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว แล้วแล้วเบื้องนี้แป้นคักแล้วเบื้องนี้ แป้นแล้ว <laughs> ยังทางหนาเฮือนแล้วบัดนี้เนาะ
ทางหน้าเฮือนนั่นแหละมีแต่มงเดียวแหละทางหลังก็เรียบร้อยแล้ว
มื้ออื่นพู้นแหละ น้องลินกับเลิกเฮียนแล้วก็มาซอยอ้ายน้องลินเลย มันมานั่น
เฮ้ยเด็กน้อยไปใส่ไปแล้ว
เพิ่นบ่แม่นออกไปนอกพุ่นบ่ เพิ่นไปหลิ้นนำน้องแอน้อยบ่หรือไผก็บ่ฮู้เห็นเพิ่นไปทางนั้นพี่น้องเอ้ย
อันนี้เด้
ป้า มันคือแสงอันนั้นใช่ปะ
แสงขึ้นบ่
แสงมันตก แสงมันตกหน้าจอแล้วมันเหลือม
ทางนี้กันเนาะทางหน้าบ้านเพิ่น
ไปทอดมาใส่เลย
กำลังขึ้นเขียวๆอยู่พี่น้องหญ้าก็ได้ เนาะโอ้ อืม
ใช่
ก็พี่น้องเบื้องนี้แปลนเบิดเลยเนาะทั้งป่าเพิ่นก็ออกไปทางบ่นะ
แม่น
เออแปลนคักอันนี้ บัดเฮือนเพิ่นเด้อบอกเด้อสิเฮ็ดมื้อใดสิไปซอย
มันก็บ่ได้หกหลายปานใดดอก
บ่มันเฮือนเพิ่นน่ะบ่ได้รกแต่ว่าดินคนอื่นเนาะ
หญ้าแถวใกล้ๆ
หญ้าเขาหั้นนะมันขึ้นแม่น
ดินทางข้างหั่นแหละวะ เออมันก็ขึ้นหั้นแหละเนาะแบบบ่ได้มีอัน
แต่ว่ามัน อืม
นั้นบ่มีเจ้าของเพิ่นอยู่ไสก็บ่ฮู้เนาะ
แบบเจ้าของเขาบ่ได้มาอยู่แล้วก็บ่ได้มาทาง
แม่น
มีแต่ว่าเฮาก็
เพิ่นก็บ่ได้ออกมาข้อยก็ตั้งแต่ไปอยู่ยังบ่ได้เห็นเลย
อืม มีแต่ว่าทางเอาพอมันบ่รกเฮือนเฮาหั้นแหละ ว่าเบื้องนี้ก็แปลนแหละพี่น้อง
เห็นเพิ่นว่าเห็นอันนั้นแม่แซงเพิ่นไปถ่ายคลิปแล้วเพิ่นเห็นงูตัวบักใหญ่ว่ะ
อ๋อ
ข้อยแหละ คิดย้านแต่ว่าย้านมันขึ้นเฮือนหั่นแหละ
งูหยัง
ย้านมันลอยขึ้นเฮือน
ตาย้านเนาะ
ข้อยก็บ่ฮู้ว่างูหยัง ก็ว่าสิอนามัยอยู่เฮือนก็ได้บ่แม่น
อืม
นั่นดอก
งูมีสัก
ฮะในป่าน่ะใช่สิบ่มีน้องลิน
มันก็มีหั้นแหละงูเนาะมีแต่ระวังย้านแต่มันขึ้นเฮือนงูกับพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบมันดินผู้อื่นคือแบบนี้แหละเด้มันเป็นอันนั้นเขาเจ้าบ่ได้มาทางเนาะ
ต่อกัน
เฮาก็
อันนี้ก็เคยทางแล้วแต่ว่ามันก็หกอีก
แม่นเด้ให้ทงเพิ่นออกไปทางเนาะเช้านี้ อยากรกแน่ ดินเขาเจ้าบ่ได้มาอยู่พี่น้อง กระต๊อบเพิ่นนี่ก็เอามาตั้งหม้องเก่าหม้องเดิมเพิ่น <laughs> ทางกระต๊อบนี่ก็ขึ้นคักๆเนาะพุเต็มอยู่
กลางเว้นชุบดๆชีเย็นนี่นั่งลิ้นอิหยังก็ได้
อืมเย็นแหละ มีปลั๊กไฟเนาะ
ดูตา
ปลั๊กไฟ
เอาออกแล้วเด้ตอนเอาออกตอนนั้นตอนเอาไปอันนั้นเด้
เพราะว่ามันมีสัญญาณพี่น้องแถวนี้กะมันลงคลิปกะแถวนี้ใครแน่เนาะ
ง่าย มีแต่ข่อยก็มาแถวนี้แหล้วมาลงคลิปก็ได้
แถวเฮือนผัดบ่มี
แถวเพื่อนเสียบ่ได้
<laughs> อืม
แบบ เพื่อสิลงนี่บ่ได้ง่ายเลย
น้องลิน ไปโรงเรียนก็หายมือละเท่าใดก็
เงินละ5,000แต่ว่า
อ๋อ
อันนั้นแบบ ให้รวมกันเลยแบบให้เอื้อยเป็นคนซื้อให้กินก็20,000
โอ้แบบรวม
ทั้ง ข่อยเพิ่นบ่ฮู้ว่าต้องเสียค่าหยังเกาะค่าแพแดงหั้นนะที่ว่าบ่มีหั้นแหละแล้วไปตลาดแล้วสิซื้อมาให้เพิ่นบัดมีเงินหั้นนะ
อืม อืมเสียค่าไฟแดงมื้อละ3,000
สองหรือว่าน้องลินแม่นบ่
สองบ่
สองหรือสาม
เออ
สอง
เสียค่าไฟแดงแล้วก็ซื้อกินอีกกับน้องเนาะ
แม่น
มื้อหนึ่ง20,000กีบพี่น้องเป็นเงินบาทก็20บาทเนาะ
ก็พากันซื้อลูกชิ้นกิน
มื้อละ20 บาทหาจักคนก่อนรวม สี่บ่
สี่คน
สี่คน20บาท
หาทั้งคนขับอีกม่อน
<laughs> คนขับได้กินยัง
คนขับนะเว้ยเป็นน้ำมันนี่แหละ
บ่ได้ บ่ได้กิน <laughs> ยังบ่ได้ซื้อ เออ
เธอกินตำบักหุ่งนะไปแถวนี้แหละ
อืม มาแถวนี้ก็พากันตำพี่น้องมังหุงเขาเองเนาะยังว่าไปหาจับไก่มาเด้อต้มอันแกงไก่ใส่มังหุง <laughs> ไก่แถวนี้พี่น้อง
เจ้าผู้มาเลย
เออเพิ่นมาลิ้นน้ำหมู่เพิ่น
น้องละน้อยก็
น้องโซกก็ไปโรงเรียนบ่
เห็นไปอยู่
เออจะพ่อและสาเพิ่นติดกันนะพี่น้องเอ้ย
น้องกระทิงเด่นมักลินกับน้องโศกใช่ได้
อืมลืมกันเนาะ
เลิกโรงเรียนเรือเล็ดไปหาน้องโศกกับน้องลิน
อืม
<laughs> ทางเอื้อยเพิ่นเลิกน้ำลังเนาะตอนเที่ยงก็ได้
มื้อนี้ก็มากับพอดีเห็นน้องลินแล้วก็ผู้วงพี่น้องมาซอยกันทางหญ้าอยู่เฮือนไอ้ธงเพิ่นเนาะน้องลินเพิ่นเลิกเรียนมาแล้วก็มาซอยอ้าย น้องๆเพิ่นก็ไปหลิ้นแน่เนาะเด็กน้อยยังบ่ทันรู้จัก
ไปหาบ่ทันซ้ำข่อยอันไปนะฮะเด้ไปนำประบนไปคนพื้นแม่เฒ่าเพิ่นนั่นแหละ
แล้วก็ได้ย่างมา
ไปหาเพิ่นบ่ทัน
<laughs> อย่าแล้วเนาะย่างมาเฮือนอ้ายแล้วมันบ่ทันก็ใกล้ๆนี่ รถมันก็บ่ได้มีเด้ เอาพี่น้องไอ้เนาะเดี๋ยวปานนี้ก็สิพากันกลับก่อนได้เนาะ
แม่น
ค่ำเลย เพราะว่ายันฝนตกห่ำ <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้ามาซอยใหม่น้องลินกะเพิ่นเลิกเรียนมาพี่น้องเอาไปก่อนเนาะบัดนี้เนาะสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยพี่น้องไอ้เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้แวะมาเฮือนไอ้ธงเพิ่นพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็โอ้เนาะ
เด็กจอก
ครึ้มฝนอยู่ได้พี่น้องเอ้ยโดยเอาคลิปนี้น้องลาตี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่รับชมคลิปน้องลาตี้และบ่ข้ามโฆษณาเด้อโดยจากคลิปนี้ไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี